มันเป็นกลอนที่เกี่ยวกับราชินีลักษมีใบท่านสู้อย่างกล้าหาญท่านคือนักรบจันสี หลังจากที่คุณวิ่งแบบกล้าหาญวันนี้ ผมก็เลยนึกถึงท่านขึ้นมาเลยล่ะ
วิษณุไม่เอาหน้า จะเทียบฉันกับราชินีจันสีได้ยังไงล่ะ ราชินีน่ะทำอะไรดีๆมามากมาย แต่ว่าฉันไม่ได้ทำอะไรดีขนาดนั้น
พูดอย่างนั้นไม่ได้นะสีติท่านราชินีน่ะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูให้ได้ท่านเก่งมากเลย คุณเองก็เหมือนกันนะคุณไม่กลัวแม้แต่นิดเดียวคุณสู้สุดใจ สู้เพื่อศักดิ์ศรีของตัวเองสีติวันนี้คุณกล้าหาญมากๆเลยนะ หลังจากสิ่งที่คุณทำในวันนี้ ผมยิ่งนับถือคุณไปอีกคุณน่ะ เก่งสุดๆเลยล่ะสีติ
ฉันเองก็เริ่มนับถือเธอเหมือนกันนะ เธอสนับสนุนฉันในทุกๆทางเลยจริงๆ และเธอก็อยู่ข้างฉันตลอด ถ้าฉันไม่มีเธอ ฉันเองก็คงจะไม่มีวันนี้หรอกนะ ฉันรักเธอจริงๆ
อะไรนะ สีติพูดว่า สีติพูดว่ารักเราอย่างนั้นเหรอ
รัก นี่เรารักวิษณุเขาแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ย
สีติ ไปข้างล่างไปกินข้าวกันนะทุกคนกำลังรอเราอยู่ สีติไม่จับมือเราด้วยหรือว่า เรื่องนี้เราจะคิดไปเองนะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะ ถ้าหากว่าสีติ
तेरे संग यारा खुश रंग बहारा, तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा।
ไฟรักนารี2ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครึ่ง